เอาวันนี้ไปกันไหมเด้อ
เอาไปไหนกันเรา
เนี่ยวันนี้ ไอ้ดอกจะโอนก็มาวันนี้
เอาที่ไหนล่ะ
หัวหลานตลาด
เอาเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวเจอ
จนสิ้นหน้าหนาวพวกเราหนุ่มสาวชาวเพชรถึงนาหลังเกี่ยวข้าวเสร็จหนุ่มสาวชาวเพชรเที่ยววัวลาน
วัวลาน การละเล่นพื้นบ้าน ที่สืบทอดกันมายาวนานนับร้อยปี จนเป็นประเพณีของชาวจังหวัดเพชรบุรี
คนมากมายโอ้โหอีหือจุงลูกจุงหลานลัดเลาะนาโล่งลงลานผ่านดงตาลสู่ลานวัว
นิยมจัด หลังจากเสร็จฤดูเก็บเกี่ยว หรือหลังจากออกพรรษา
โอสกบ้านนาก็ตั้งท่าเตรียมตัวประกาศให้เจ้าของวัวให้เตรียมตัววัวลงลาน
วัวลานถือเป็นกีฬาพื้นบ้านที่ได้รับความนิยมอย่างสูงของชาวเพชรบุรี
ไอเด่นไอแดงไอดอกสะเดาข้าวพวงหวานวัวในคือไอไข่หวานวัวนอกรู้กันดอกชะโอน
การแข่งขันวัวลาน จึงเป็นกีฬาลูกผู้ชายชาวเมืองเพชรโดยแท้ และแพร่หลายในจังหวัดภาคกลาง
ไอ้ดอกชะโอนโดนโกนเพราะไอ้ไข่หวานแน่เอา50หลอกวานไอ้เจ้าไข่หวานมันยังสบายอยู่เป็นวัวที่ไหนไม่เคยมี
ทั้งนครปฐม ราชบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรีประจวบคีรีขันธ์
คำว่าวัวลานเนี่ย
ใครบอกให้ข้ารู้แต่คนข้างๆที่นั่งอยู่
จะเล่นกันในกลุ่มจังหวัดภาคกลาง
บอกว่า
ซึ่งเพชรบุรีเนี่ยก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่ใหญ่นะครับเล่นกันมาหลายร้อยปีแล้วนะครับมาจาก การที่ชาวบ้านที่ทำนาเนี่ยใช้วัวควายไถนาหว่านนาอะไรจนถึงเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ย ก็จะ เกี่ยวข้าวมามัดมัดสมัยนั้นจะเรียกเป็นฟ่อนใช่ไหมก็เอาว่าข้าวเนี่ยมาวางเรียงเป็นวงกลม แล้วก็จะมีเสา หนึ่งต้นปักตรงกลาง ใช้วัว มาผูกเป็นราวมีเชือกเรียกผูกคอเชือกให้วัวเนี่ยเดินนวดข้าว ก็ พัฒนามาเป็นการกีฬา คือเอาวัวมาแข่งกัน โดยเรียกวัวลาน
บ้านหนึ่งก็มี2 ตัว3 ตัวอะไรเงี้ย ทีนี้พอมานวดแล้วถ้าลานมันกว้างวัวไม่พอ มันน่าจะขยายได้อีกเอาบ้านข้างๆมาช่วยกันเอามาสักตัว2 ตัวใครมีก็เอามา เป็นพวงวัวเลยทีนี้ก็ มานั่งนวดข้าวแล้วก็นั่งคุยกันไป ทีนี้ชาวบ้านเนี่ยเวลาคุยกันเขาก็มีเรื่อง พูดคุยมากมายก็จิบไปด้วยสุราพื้นบ้านอะไรเขาก็ว่ากันไปคุยไปคุยมาเฮ้ยวัวใครจะเดินทนมากันไหมนี่ <laughs> ก็มีแล้วเฮ้ยนี่กูเดินทนไว้เอาไอ้นี่ไอ้2 ตัวนอกไหนนี่แหละไอ้ตัวนอกสุดกับไอ้ตัวรองนี่แหละ ไอ้พวกนั้นมันเดินรอบมันสั้นใช่ไหมเวลาแต่ละพอมันยาวออกมามันก็จะรอบฟ้างขึ้น ก็คุยกันเมื่อความเห็นไม่ตรงกันการพนันจึงเกิดขึ้นอ้าวเดี๋ยวว่ามาเมื่อว่ามาใช่ไหม
จนสิ้นหน้าหนาวพวกเราหนุ่มสาวชาวเพชรถึงนาหลังเกี่ยวข้าวเสร็จหนุ่มสาวชาวเพชรเที่ยววัวลา
ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน การแข่งขันวัวลาน ยังสืบทอดกันมาต่อเนื่อง
ผู้คนมากมายโอ้โห อีหือจุงผูกจุงลานลัดลอดนาโล่งลงลาน
นอกจากเป็นการสืบสานประเพณี ยังเป็นการสร้างอาชีพ
ลานสู่ลานวัว
สร้างรายได้
โคศกบ้านนาก็ตั้งท่าเตรียมตัวประกาศให้เจ้าของวัวให้เตรียมตัววัวลงลาน
ปีหนึ่งๆมีเงินหมุนเวียนไม่น้อยกว่า 100 ล้านบาท
คนทั้งจังหวัด
ไอเด่นไอแดงไอดอกสะเดา
ทั้ง 6-7 จังหวัดที่นิยมเล่นวัวลานเนี่ยเขาเล่นเพื่ออาชีพส่งเสริมการกีฬาส่งเสริมการท่องเที่ยวที่ผ่านมาเนี่ยฝรั่งเนี่ยนำการแข่งขันวัวลานเราเนี่ยไปเผยแพร่ทั่วนะมาดูมาถ่ายทำเป็นวีโอนะหลายๆลานนะเพื่อนำไปเผยแพร่ฝรั่งมาชมมาเที่ยวซึ่งการผลักดันวัวลานเนี่ยนะครับ เป็นสิ่งที่สร้างเศรษฐกิจชุมชนอย่างแท้จริงนะครับอย่างแท้จริงเลยทุกสาขาอาชีพแม่ค้าพ่อค้า รถเข็นวัว ธุรกิจราวไฟหรืออะไรทุกอย่างมันครบวงจรพี่ส่งเสริมอาชีพรายได้สร้างเศรษฐกิจชุมชนสร้างรายได้ให้ผู้เลี้ยงผู้ขายเนี่ย เราถือว่าภาพรวมนะ ในข้อดีเนี่ยถือว่าดีมากครับผม
ไอ้ดอกจะโอนโดนโคนเพราะไอ้ไข่หวานแน่เอา50รอบผ่านไอ้เจ้าไข่หวานมันยังสบายอยู่
ปัจจุบันนี้ นอกจากจะเป็นการแข่งขันและสืบทอดประเพณีที่ยาวนานแล้ว
เป็นหัวที่ไหนไม่เคยมีใครบอกให้ข้ารู้แต่คนข้างๆที่นั่งอยู่
กลับมีเรื่องการพนันเข้ามาเกี่ยวข้อง
บอกว่ากูรู้แต่กูไม่พูด
จนเกิดซุ้มวัวลาน ในแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัด
ไอ้เจ้าไข่หวาน50รอบผ่านมันยังสบายพี่น้องขอบล้างผู้หญิงชายไม่ต้องใช้ไม้กระตักทิ่มแทงไอ้ดอกชะโอนมนเองทำท่ามนเรียวหมดแรงโดนไม้กระตักทิ่มแทงให้มีแรงสู้ไอ้ไข่หวาน
ส่งวัวเข้าประชันขันแข่งความแข็งแกร่งประกาศศักดาของแต่ละซุ้ม เมื่อมีการแข่งขัน มีการพนันเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็ต้องมีการแพ้และชนะ ความขัดแย้ง การทะเลาะวิวาทก็เริ่มขึ้น ในแต่ละปีเมื่อมีการจัดการแข่งขันวัวลาน มักมีเหตุทะเลาะวิวาท ยิงกันกลางงาน เนื่องจากขาใหญ่แต่ละซุ้มมาเจอหน้ากัน
มีนายทุนบางคนไม่ได้เลี้ยงวัวนะ ไม่ได้เลี้ยงวัวแต่ว่ามีเงิน แล้วก็มีลูกน้อง ก็คืออาจจะเป็นจะบอกผู้มีอิทธิพลก็ไม่เชิงนะบางคนก็ชอบแต่เขาไม่ได้เลี้ยงแต่มี น้องๆหรือว่าลูกน้องที่ทำงานอยู่กับเขาอะไรพวกนี้ชอบเลี้ยงวัวรู้เรื่องวัวเฮ้ย เดี๋ยวซื้อวัวมาให้มันเลี้ยงแล้วก็ดูแลกันเดี๋ยวเวลาไปแข่งที่ไหนก็เอาไป แล้วก็ดูแลด้วยแล้วก็ให้เงินสนับสนุนดูแลเรื่องพวกนี้ แล้วทีนี้พอเริ่มเป็นอย่างนี้เข้ามาแล้วก็วัวของไอ้นั่นไอ้นี่ก็รู้ว่าเป็นของนายทุนคนนู้นคนนี้ก็จะมีนายทุนอื่นอีกก็เหมือนกัน ก็ต่างคนต่างก็ส่งวัวของตัวเองเข้าไป และทีนี้เริ่มมีการพนันหนักเข้า ยอดเงินสูงขึ้น ก็เลยทำให้มีเรื่องของ เรื่องพวกนี้เข้ามากลายเป็นว่าไอ้ลูกน้องคนนั้นลูกน้องคนนี้บางที ไอ้เจ้านายก็ไม่เท่าไหร่ละไอ้ลูกน้องเนี่ยบางทีไม่พอใจกันเองก็เกิดปัญหา
ล่าสุดคืนวันที่ 5 พฤศจิกายน 2566 ขณะที่มีการจัดการแข่งขันวัวลาน หลังวัดเวียงคอย หมู่ที่ 3 ตำบลลาดโพ อำเภอบ้านลาด อำเภอเมืองเพชรบุรี เกิดเหตุไม่คาดคิดเกิดขึ้น เมื่อเรืองโรจน์นุชศิลป์หรือสาโรจน์บางเข็ม ขาใหญ่วัวลานเมืองเพชร ถูกคนร้ายจ่อยิงเสียชีวิต ท่ามกลางสายตาชาวบ้านที่อยู่ในลานวัวจำนวนมาก หลังก่อเหตุคนร้ายหลบหนีไป
ปัญหาที่เกิด อย่างกรณีของคืนวันที่ 5 คุณสาโรจน์นั้นนะเป็นสิ่งที่ทุกคนไม่อยากให้เกิดขึ้นแม้กระทั่งพ่อบ้านพ่อเมืองต่างๆนานาหน่วยงานราชการต่างๆเนี่ยเขาไม่เห็นด้วย ทุกคนก็ไม่เห็นด้วยทั้งนั้น ครับผมถึงเรียนว่า สมมติถ้า โอกาสวัวลานได้กลับมาเล่นต่อ นะครับ ทุกคนที่คิดจะทำในเรื่องสิ่งไม่ดีเนี่ย ต้องขอให้มองภาพรวมของชาวบ้านเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอาชีพและที่สำคัญการส่งเสริมการท่องเที่ยวประเพณีที่ดีงาม คุณอย่าเอาแค่ความคิด คนไม่กี่คนมาทำลายภาพลักษณ์ซึ่งเป็นประเพณีอันเก่าแก่ เนี่ยเราไม่เห็นด้วยอยู่แล้วครับ
ย้อนไปในอดีตเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม 2554 เกิดเหตุสะเทือนขวัญของวงการวัวลาน เมื่อเซียนวัวลานขาใหญ่เมืองเพชรป๋าเสริฐพี่เลี้ยง เปิดฉากยิงสารวัตรตึง เซียนวัวลานคนดังเมืองราชบุรี คู่ปรับเก่า ทั้งคู่เสียชีวิตกลางลานวัวบ้านไร่หงหมู่ 2 ตำบลนาวุ้งอำเภอเมืองเพชรบุรี ซึ่งเป็นการแข่งขันวัวลานฟอร์มใหญ่ มีเงินเดิมพันขึ้นล่องรอบละ 11,000 บาท และมีการพนันได้เสียเกือบ 1 ล้านบาทต่อการประกบคู่วัวในแต่ละคู่
คือที่แล้วมาผมว่าก็เกิดขึ้นหลายเคสนะที่จำได้ 2-3 เคสเนี่ยจากเหตุการณ์ที่เกิดวันที่ 5 นะครับก็ขออนุญาต ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตนะการตายของคุณสาโรจน์จะตายด้วยเหตุผลอะไรประเด็นไหน แต่ไปเกิดเหตุในที่จัดวัวลานถือว่ามีผลกระทบแน่
ส่วนคดียิงสาโรจน์บางเข็มขาใหญ่วัวลานเมืองเพชร ในทางสืบสวนตำรวจให้น้ำหนักไปที่ความขัดแย้งการแข่งขันวัวลาน เพราะก่อนหน้านี้สาโรจน์มีปัญหาที่สนามวัวลานนครปฐม ส่วนมือปืนนั้นน่าจะเป็นคนต่างถิ่นแต่อยู่ในแวดวงวัวลาน
ผมว่าน่าจะเป็นคนที่คุ้นเคยเอาตอบชัดๆได้เลยคือต้องรู้จักคนตายก่อน แค่นั้นส่วนที่อื่นก็จะเป็นคนนอกหรือในพื้นที่เดี๋ยวผมขอเวลาวันนี้นัดกลุ่มคนในพื้นที่มาสอบปากคำแล้ว ว่าคุ้นเคยกับผู้ตายไหมเพราะว่าผมยังพูดไม่ได้จนกว่าที่จะได้สอบปากคำหรือยืนยันน่าจะนะครับเพราะว่าเขารู้ความเคลื่อนไหวของผู้ตาย นะครับก็น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ
การปิดคดียิงสาโรจน์บางเข็มที่ยืดเยื้อย่อมหมายถึงโอกาสกลับมาจัดวัวลานเมืองเพชรก็ยังริบหรี่